นี่แหละหมองข่อยสิงงคักคือขับเล่นขัวนี่แหละเธอเลอเธอเลอมาเนี่ยเออ
จราจรของเรา
นั่นแหละ
แม้แต่คนยางก็ต้องยางชิดขวา
อืม
ยางทั้งขวาจังถูกต้องตามหลักจราจร
ครับ
เนาะ
เฮากัน
ยึกยักยึกยัก
ตามถนนข้ามทางต้องเบิ่งซ้ายก่อนแล้วค่อยเบิ่งขวา เนาะตรงข้ามกับเมืองไทย เมื่อนี้เขาจะไปเมืองเฟืองวังเวียงขากลับมื้ออื่นเขาจะมากินข้าวเที่ยงอยู่เวียงจันทน์แล้วก็ช้อปปิ้งซื้อของฝากเนาะ คนอยากได้ของฝากของกันบูด เป็นเหล้าเป็นเบียร์เป็นยาสูบเป็นไวน์เนาะมื้ออื่นตอนรับเขาค่อยมาซื้อ
เอามันเอาข้ามได้อยู่
เอาข้ามได้อยู่ตามปริมาณเดี๋ยวน้องป่าแจ้งอีกเทื่อนึงสมมติว่ากฎหมายของเจ้าหน้าที่สรรพสามิตของไทยเนาะเราซื้อได้คนละหนึ่งลิตรไวน์หนึ่งลิตรเบียร์หนึ่งแพ็คจริงๆเนาะ อ่ามันก็จะมีกฎหมายให้ซื้ออยู่ แต่ว่าก่อนออกเดี๋ยวหนูจะแจ้ง
โอ้ดงโดก มีป้ายเห็นแล้วเนาะ
อันนี้มันทะลุไปถึงดงโดกมีเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน สี่ร้อยห้าสิบ ปี
อืม
คำว่า สี่ร้อยห้าสิบ ปีบ่แม่นว่าถนนเส้นนี้นี่อายุ สี่ร้อยห้าสิบ ปีได้
หมายความว่า
ถนนเส้นนี้สร้างตอนที่สถาปนาเมืองเวียงจันทน์แห่งนี้ครบรอบ สี่ร้อยห้าสิบ ปี
โอ้
ที่พระมหากษัตริย์ของลาวย้ายเมืองหลวงจากหลวงพระบางมาอยู่เวียงจันทน์
โอ้มีตำรวจ The Police ด่านตรวจนะครับ
ใช่แล้วหากก็ออกดัง
ออกด้านว่างันว่าขึ้นรถ
กำลังแนะนำลูกค้าอยู่นี่แหละ
น่าจะได้จ่ายตังค์แหละดูท่าแล้ว
ทำบุญทำบุญ ทำบุญทำคนอะไรบุญหลายแค่ได้เงินหลายเจ้า
ไปจักแสนแล้วหัน
แสนกว่าแสนกว่า
โอ้
สนุกใส่เงินแทบมาเล่า
เราจะเป็นเศรษฐีเด้อ
อืม เอาละเอาละมาเว่าเรื่องอันหมองเขาที่ไปบาทเนี่ยเนาะเออเออ
ทำบุญเนาะทำบุญจะเศร้าเอาโชคดีเด้อเนาะ
สี่ร้อยห้าสิบอายุเวียงจันทน์ดิ
เสียดายเก่า
ลูกตัว
ครับ
เตรียมไว้นะสิได้พามึงไม่กันเลย
ครับ
ถือลอตเตอรี่ไหม
นั่นมาใส่ไปเที่ยวเมืองจีนแล้วได้ภาพไปหรอก
แหมเดี๋ยวนี้คนจีนมาหลายหลายนะเจ้าก
ำลังกำลังเตรียมจัดจอยไปอยู่เนี่ยเดี๋ยวเอิญนะ
คนจีนก็มาหลายคนคนจะเริ่มไป สองพันห้า รถตรงรถไฟเดี๋ยวนี้จะเป็นขี่ไปฮอดซ้ายแดนบอติด
ว่าไป
เปลี่ยนรถ
ไปไปคุณมิงเลย
คุณหมิงเลยเนาะ
เออมาแลนด์ฮอดคุณมิงเลยนะ
เขาก็ไปเปลี่ยนรถจากด้านบอติดไปเป็นรถไฟเมืองจีนไป
อื ม
ค่ารถจักรยานที่นี่
ถ้ารถมาเดี๋ยวนี้ก็ถ้าไปฮอดคุณหมิงนี่ก็ยังมาได้แจ้งราคาออกมาเถื่อบ่ฮอดล้านคนละเจ้าแต่ว่าไปกลับนี่ฮอด
มันต้องพกมาจากสิบล้านไปแล้วหันปานนั้น
เขานึก
ถนนบายพาส
อันนี้ขึ้นขึ้นทางด่วนแล้วยัง
งานงานงานซุปถนนเส้นนี้ไปผ่านมหาลัยดงโดกแล้วจะคือทางด่วน
อืม มีตัวหนังสือจีนหรือตัวหนังสือเกาหลีกำกับเนี่ย
อ่าส่วนหลายจะเป็นจีนเด้อ
ตัวหนังสือจีนเนาะ
เพราะว่าจีนเขามาลงทุนที่เรา อันดับหนึ่งเลยปัจจุบัน
โอ้ครับครับ
รองลงมาจะเป็นนักธุรกิจเวียดนาม
มันแม่นที่พอที่เขาบอกว่า รถไฟ ไม่ เล่า สถานีกระซางเป็นคนจีนมัด
อ่าคนจีนเป็นหัวหน้า แล้วก็มีคนลาวที่ว่าเป็นพนักงาน รัฐบาลของลาวจะเป็นจัดลูกสูบ ออกเมื่อใดขายเมื่อนั้น
ดูเล่ามีสลาก
อ่
รัฐบาล
า ที่ว่ามันสลากรัฐบาลของกับโมเมนอะไรเจ้า มันบ่มีเหมือนกันกับของไทย
ใต้ดิน
รวยกับรวย แม่นเป็นเลขรัฐบาลอะไรแต่ว่ามันเป็นเหมือนหวยดิจิตอล ที่กระเจ้าพิมพ์ใส่เครื่อง แล้วก็ปริ้นออกมา เหมือนที่เขาไปซื้อเครื่องอยู่มินิมาร์ทนี่นะ
อ๋อ
เราจะซื้อเลขหกตัว สี่ห้าสามสองอะไรอย่างนี้เนาะ ตัวละเท่าไหร่ ตัวละห้าหมื่นกีบบ่สองพันกีบ โอเคเขาก็ปริ้นปี๊ดออกมาปุ๊บเป็นใบเซ็ตออกมา เขาก็เก็บใบเซ็ตเอาไว้
แล้วถือไป
เวลาถือเอาไปขึ้นเงิน มันจะมีจุดขึ้นเงินแกก็จะบอกเขา
อ๋อ
แต่ว่าต้องเก็บใบเซ็ตไว้ดีๆ แต่ว่ามันจะบ่มีขายไว้ก่อนเหมือนเมืองไทย
ซุ้มซุ้มสื่อสื่อต่างๆกันนี่
แม่
ในบ้านเนาะ
แม่ตามบ้านตามเรือนเลขเทือนก็มีเขาไปลองขายแล้วจดเอา
อันนี้ขายเฉพาะมือมือออก
แม่แบบนี้ เลขเทือนคือกัน ขายเมื่อออกเมื่อไหร่ขายเมื่อนั้น แต่ว่าต่างแต่ว่ามันจะได้หลายกว่าของรัฐบาลเนาะ
อืม
แต่เขาจะขายแค่เลขท้ายสามตัวกับสองตัว แต่ว่าเลขรัฐบาลจะมีหกตัว
โอ้โอ้
ห้าตัวสี่ตัวสามตัวแล้วก็สองตัว
เออ
หมุนวงล้อครั้งเดียวจบเลย
โอเค
สมมติออกเลขหกตัวปุ๊บเนาะ เลขห้าตัวก็ไล่ลงมาเลย
พอจะพ้นแล้ว
ห้าตัวสี่ตัวสามตัวสองตัว
เอาอยู่ในหันเรา
เอาอยู่ในหกตัวอะไร
อ๋อ
ไล่มาตามเลขท้ายลงมาเลย
บ่ได้พ้นไปเลยว่าเชื่อขึ้นให้
แมนก็เอาได้หกตัวอะไร ถ้าผู้ใดซื้อห้าตัวก็ไล่มาทำหลังเลย
บ้านนี้ทางเล่าวนี่ซื้อเลขไทยบ่
อืม
ซื้อคือกัน บ่พลาดจักงวด
เออ ออกดูจนฝันบ่ทันว่าติ <laughs> พ่อสังเห็นป้ายปตทปวดเหี่ยวเลย
แม่นแม่นนี้บ่ธรรมดาเลย
เออ
เป็นยังเขาเขาคือถามว่าเป็นยังกัน เวลาหมาหมาขาวก็เรียกไส้หมาผูหมาแม่ หมาผูตายเบิ้ลหมาแม่บ่ตายเป็น
ว้ายโอ้ยดักแล้วนะว่ามันหมา
เขาวางสิเขาว่า หมาผูมันบ่มันมันบ่เหี่ยวมันมีเสาไฟฟ้าบ่เหี่ยว
โอ้มันเละกัดตาย
เลยกัดไว้แล้วเป็นหัวพ่อ
เอาละเด้อ
โอ้ย คุณผู้ชมครับมาถึงสปปลาวนะครับ อยู่ภายในบริเวณของนครหลวงเวียงจันทร์มีปั๊มน้ำมันปตทด้วยนะครับ เรียกว่าปั๊มน้ำมันปตท สี่ร้อยห้าสิบ ปี ก็หมายความว่าปั๊มน้ำมันปตทที่อยู่ถนน สี่ร้อยห้าสิบ ปี นี่ครับ หัวจ่ายปั๊มน้ำมันก็จะเป็นภาษาลาวครับ มีอเมซอนมีมินิมาร์ทมินิมาร์ทก็ประหนึ่งว่าเป็นเซเว่น สภาพบ้านเมืองอยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์ จะคล้ายๆกับ
รถก็หลาย
เมืองไทย แต่รถยนต์ก็จะใช้เลนขวานะครับ ก็
ร้านค้า
สับสนนิดหน่อยสำหรับคนไทยเรานะครับ เพราะว่าคนไทยขับซ้ายก็มีรถติดบ้างนะยังอยู่บนถนนสาย สี่ร้อยห้าสิบ ปีอยู่นะครับ เป้าหมายของเราวันนี้คือมุ่งหน้าไปที่เมืองเฟืองเพื่อที่จะรับประทานอาหารเที่ยงกัน
ศูนย์ซ่อมแปลงโทรศัพท์ ฮานสุขทวีสแตนเลส
ขายเครื่องสำอาง
โอ้ก็สิได้แต่ละคำ
ทั้งย่อย
ไฟแดงจะเข้าสู่ทางด่วน ถามความรู้อีกอย่างหนึ่งทำไมถนนถึงมีหมายเลข สิบสาม อันเดียวนี่
ถนนหมายเลข สิบสาม เป็นถนนยุทธศาสตร์ของประเทศลาวสร้างตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสปกครองประเทศลาว คือทางเลข สิบสาม มันจะไปตัดกันกับทางเลขเก้าอยู่ที่สวรรณเขต ที่อำเภอเซโน เอส ซี เอ็น โอ ทิศเหนือใต้ตะวันออกตะวันตก
มันมีหนึ่งสองสามไล่ไปไหม
อ่าหนึ่งหนึ่งนั่นเป็นถนนเบอร์หนึ่งก็คืออยู่ในเวียงจันทน์
อ๋อ
แล้วก็มีทางหมายเลขแปดหมายเลขเจ็ดหมายเลขเก้าหมายเลขสิบสองมันก็ตัดไปตาม แต่ละจังหวัดนะเจ้าแต่ว่าหลักๆเลยบ่ว่าขึ้นเหนือหรือลงใต้ก็จะใส่หมายเลขสิบสาม
อ๋อ
เพราะว่าเขาจะไปตั้งค่ายทหารอยู่ที่ เซโนสิบสามค่ายเลยแล้วนะเพื่อครอบครัวครอบครองอินโดจีน ไปจะขึ้นเหนือลงใต้ไปที่ตะวันออกตะวันตกก็ต้องไปผ่านจุดนั้น ก็เลยไปตั้งถนนหมายเลขสิบสามไป เพื่อยึดครองอินโดจีนกับ
อืม
เก้า หมายเลขเก้าจะเป็นเข้าเวียดนามในตะวันออกและตะวันตก ทางมุกดาหาร จุดนั้นก็เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษสวรรค์เซโน ตอนนี้เราขึ้นทางด่วนแล้วเนาะกับชมธรรมชาติสองข้างทางเด้อผู้ใดเมื่อยสามารถผ่อนได้หรือท่านใดมีข้อมูลที่อยากอยากสอบถาม น้องป๋าก็เอิ้นได้เลยเจ้า ในการเขาจะถึงจุดที่ว่ากดบัตรเนาะกดบัตรหรือกดปี้ กดบัตรก่อนเพื่อ รับบัตรขึ้นสถานีต้นทาง แล้วไปจ่ายเงินสถานีปลายทางเราจะลงจุดไหนนะเจ้า คือเราจะไปลงที่หินเหิบเพื่อไปเมืองเฟืองนะจ๊ะเนาะ เราก็ไปเสียเงินอยู่ตรงนั้น ออกจากหินเหิบมากับมากดบัตรแล้วก็ไปเสียเงินที่สถานีปลายทางที่วังเวียง
โอ้ก็เฮ็ดก็คือกันกับประเทศไทยอยู่เนาะ เออเฮ็ดเป็นช่องๆแล้วก็มีสัญญาณ ไฟเขียวไฟแดงคือกัน รับบัตรแล้วก็จะไปจ่ายตอนปลายทางนะครับ ก่อนสิมีทางด่วนนี่ใช้เวลาหลายปานใด
สี่ชั่วโมง
จวดเลยบัดนี้เนาะ เอา ไป
ที่ดีประมาณชั่วโมงเดียวเลยเจ้าแต่ว่า
เขาจำกัดความเร็วบ่ล่ะนี่
มันเป็นบางช่วงเนาะ
อืม
แต่
ตามป้ายนะประเทศไทยนี่มีแต่ป้ายจำกัดความเร็ว
ประเทศลาวท่านไม่มีไปมาฮอดบ้านมันไปเป็นแถว
มี
บ่บ่ท่านมีดอก
โอ้ยอุโมงค์มาแล้วอุโมงค์
ครับนี่คืออุโมงค์
ค่อยออกมา เก่งอีหลีคนก็ได้ เลิศยุบ
เขาเจ้าบ่ติดไฟเนาะ
อืม
อันซุ่มอุโมงค์ในทะเล
ติดไฟ
ติดไฟสะท้อนแสง
เดี๋ยวไฟดวงใหญ่จริง
มันอาจสิเปิดย่ำขึ้นก็ได้
บ่ล่ะ
ยามเมื่อคืนก็ไม่ได้เปิดนะยามเมื่อคืนมันจะเป็นเรื่องแสงนะคะ
มาเปิดคือกันบ่คะ
ก็เปิด
ประหยัดไฟ
เพราะว่ามันบริยาวหลายเนาะ
ประหยัดไฟ
มันสอดมันเห็นกันได้
ได้ประเทศไทยลอดถนนซื่อๆก็เปิดไฟมันเหนือขึ้น
แต่อุโมงค์ใน
ลาวนี่มันประหยัดไปขายให้แก่พี่น้องฝั่งไทย
พี่น้องฟังไทยซื้อไฟไปจากลาวมันบ่ มาขายต้อยเขมร
ออกมาแล้ว ภูมิประเทศแถวนี้ก็จะคล้ายกับภาคเหนือของประเทศไทยเนาะ เริ่มมีหมอกควันเริ่มมีภูเขา
เขาก็เหลือเห็นรถขางนี่เพราะว่ามันเศร้าอดทนนะ เพราะการกระนุน ซ้ำซ้ำซ้ำช่องเล่น
เขาเขาบ่เสีย
เขาบ่เสียเสียบัตรออกอืม
เจ้าอยากออกบ่ว่าติ
เออ
เจ้าอยากออกบ่
นี่หมออกด้วย
ยกความหัวแล้วล่ะ
ไฟบังคับ
เก็บปี้เก็บปี้ทางด่วน
ทางหลวงมีเงินอยู่
แม่นเพราะว่ามันเที่ยวไปเที่ยวมามันจะมันมีทั้งคนจีนและคนลาวนี่เป็นพนักงานของสถานีรถไฟเลย
สถานีเก็บเงินหินเหิบ
แม่นมาเห็นบ้านให้เรียนสามหมื่น
ตู
ตูบก็คือเป็นหลังนะคะ
ที่แรกก็อยู่น้ำกัน
กระท่อมกระท่อมสามหมื่น
กระท่อม
มาติดที่ทุกจ้ะ
ตูบตูบ
คำว่าเฟืองอ๋อบ้านที่ขายเป็นคำว่าเฟือง
เข้านะเจ้า
คือเฟืองเขาเอามาเฮ็ดเป็นแนวมุง
เป็นบอลอยู่บอลเฮือนเป็นเฮือนเป็นหลังเป็นหลัง
ทุกมือยังมีคือเก่าบ่
อ่าทุกมือนี่แม่นบ่มีแล้ว
ปั๊มแล้วเป็น
แต่ว่า
รีสอร์ทแล้ว
ก็จะ มาเฮ็ดเป็นจำลองเป็นรีสอร์ท
อืมบ้านที่ขายเรื่องคำว่าเมืองเฟืองคือหยัง
แต่ว่าเขาเจ้าก็เฮ็ดมาประมาณนั้นเดียวดอกเดียวเขาพาไปซื้อเบิด
อากาศเฟื่อง
หลังคามุงเฟือง
สามหมื่นเมืองเฟืองมาแต่งเป็นเพลงอีก
เออ
เอาเฟืองมาเฮ็ดเฮือนเป็นสามหมื่นหลัง
ตั้งง่ายๆตั้งตาม
เมืองหินเหิบหรือเมื่อก่อนถ้าเขามาเส้นทางเก่าจะเป็นบอลแวะ
นี่ปะค่ะเข้า
กินน้ำบอล
ไปเมืองหินเหิบโอ้ยทางทาง
ไปอีกสามสิบนาทีเนาะเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำที่ร้านอาหารเลยเนาะ
โอ้เอาน้ำเขานิ่งเลยเนี่ยไม่ไหลเหรอ
ได้อยู่เจ็บแล้วขอนเย็นจังเลย
มันมันก็ไหลย้อนว่ากระเจ้าเฮ็ดเขื่อน
อ๋อมันเป็นเขื่อน
โดยเฮ็ดเขื่อนที่ใต้ลงไปเลยที่นี่น้ำมันขังเลย
ครับครับ
เลยเป็นเหมือนน้ำมันนิ่ง
ต้น คืองามแต่
กระซีมันก็เป็นน้ำไหล
ว่าอยาก
โอ้
ตกใจรถ
เออ
บ่เห็นรถไหล
เอาละเอาละพี่น้องไทยตกใจเห็นรถโพโลมา
ทางไม่หลาย
เราก็ดูสภาพถนนตามไหลเขา
เขาตัดได้ยังไม่ไฟต้องใส่ตรงไหน
เอามันหกมันเหือกเหรอนะ เฮ็ดให้เฮ็ดสวนไปได้ป่านนี้
เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนกัน
เออ
โอ้ไม่ไผ่หลายเนี่ย
หกลายทองงามตัดออกแล้วก็เผา มาเฮ็ดให้เป็นสวน
โอ้ย
นี่เจ้าเมืองเฟืองยินดีต้อนรับนะเด้อ
เออเจอป้ายแล้วครับ
ภูเขาลูกนั้นเรียกว่าผาทอ สัญลักษณ์ของเมืองเฟืองก็คือผาทอ ผาทอนอคำ หน่อไม้ทองคำอยู่ตรงผาทอนี่แหละเจ้าเนาะ
ทำไมหลาย
เวลาจะไปเบิ่งนอคำนี่จะไปช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสาม สามโมงสี่โมงแรกเนี่ยค่ะช่วงแดดจัดๆไปแล้วก็จะไป ซองเบิงเนาะคือไปไปยืนเบิง ก็จะเห็นหน่อไม้ที่เป็นเหมือนทองคำ
อ๋อถูกแสง
อ๋อ
เป็นท่อนสองท่อนสามท่อนเลยเจ้า
ดูแดด
สัญลักษณ์แมนมันถือแดดจะเห็น ถ้ามันเป็นมืดๆครึ้มๆแต่จะบ่เห็นเพราะว่ามันมันเบิ่งในระยะไกล เพราะตรงนั้นมันจะมีแร่ทองคำอยู่ในภูเขา
โอ้
แต่ว่าปัจจุบันยังไม่มีผู้ใดสัมปทานได้ เนื่องจากว่าหนึ่งมันเป็นบ่อนที่ศักดิ์สิทธิ์ คนที่มาเห็นนอคำนี่อยู่ในเขาลูกนี่นะเจ้า เขาเอาเสื้อกเอาอย่างไปโหนเขาลงมา พอไปอยู่ใกล้ไปทางไหนก็ไปเห็นเป็นเหมือนท่อนไม้เห็นเป็นเหมือนงูเหมือนตะขาบเหมือนอย่างไร แล้วบางทีใกล้เข้าไปทางไหนก็ไกลออกไกลออกไกลออกพอจะเกลือ
มีของ
ตำนานอันนี้คือกันกับบ้านเฮา
เจ้าทางอยู่ที่นั่นคือ เป็นทรัพย์สมบัติของประชาชนเนาะ
อ่ามันตกลงมาใส่
แต่ว่าไม่ให้สัมผัสไม่ให้แตะ
แล้วแต่รับผิดชอบเอง
ตรงเท้าไปเบิ่งมันจะมีหอ
เออ
ตัด
หอของหมู่บ้านที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลย
เสียบ
เจ้าปู่เจ้าที่เจ้าทางเป็นผู้ปักรักษา
ไม้ก็อ่อน
อืมซื้อภูเขาซื้อว่าใดก็
ภูผาทอ
ฮะ
ผาทอ
ผาทอหนอค
ผาทอ
เบิงแนม
ผาทอหน่อค
ำอืม
นอข้ามเหมือนคือไปซองเบิงเป็นพ่อเบิง
เราเบิ่งน้ำไม้
นอใหม่ข้ามค่ะ
อ๋อครับครับ บ่อถ่านหิน
ำบ้านเฮา
มีวัวมาเดินถนน
ไหว้บัดนี้
เอาแปลกๆครับ
เป็นภูเขาแปลก
ถนนหินคุก
ปีนี้เขาจะเอาหินตะก้อนปีนาจะที่เอายางมาลง
อ่ามันตกเวลาค่ะ
ไซยาราม ไปท่าลี่จังหวัดเลยได้ ไปแขวงไชยบุรีนะเจ้า
อืม
มีบอกเมืองเฟือง
นี่แหละค่ะเมืองเฟือง
ถึงแล้ว
เมืองละนะเมืองละนะเธอ
โอ้นี่บอก
อีกประมาณสิบนาทีนะ
เราไปส่งก็ใส่ขวดนี่นะ
อันนี้จะเป็นทางที่เราจะเลี้ยวไปที่เรือนแพ
ไปเลื่อนแพ
เรือนแพที่พัก
เลื่อนเลื่อนแค่ภาษาลาวว่าจังได
กับแพแคมน้ำ
แค่แคม
แคมน้ำ
แคมริม
ริม แคม
เที่ยงริม
เรื่องอีกเนาะ
แคมแคม
แคมน้ำแคมทางแคมน้ำแคมหนองแคมเรือ
ริมทาริมน้ำแคมน้
แพ
เดียวก็เป็น
วามือนี่ผาทอนี่เจ้า
โรงเรียนเด้อเด้อ
อ๋อผาทอที่ว่ามีทองคำนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
จอดซื้อบักแตงโมไปกินเนี่ย
สมบูรณ์
ยาลาย
สี่สิบบาทสักที
ก็ได้ซีนกับมดก็ซื้อค่ะ
โอ้ มดซื้อ
มดยาซื้อมดเหล้า
โอ้นี่เอกลักษณ์ของเมืองเฟืองนะครับ ภูเขาสูงชัน
สมบูรณ์แล้ว
ขายเป็นหน่วย
จอดซื้อ
แตงโมร้านจะขายเป็นหน่วยไม่ได้สั่งกิโลเด้อ
มดมดซื้อมดน้ำมดยา
หากลับมาซื้อยังมันจะกลับมา
อ่าตรงนี้แม่น้ำอะไรครับนี่
น้ำลีกค่ะน้ำลีก
ที่เราเห็นตั้งแต่ต้นนะ
ลีกหรือลีกถ้าเป็นภาษาไทยลีกนะ
ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่ม
บ่นอไม่ทองคำ
เออ นี่
สิเลอสิ
น้ำลี
ใช่เมื่อ
โอ้หน่อไม้ทองคำเออเฮากับเบิ้งอันนี้แหละสะ
นี่ไปถ่ายรูปเอานี่แล้ว
เออ เดี๋ยวสิถ่ายรูปไปฝากหมูหมูแห่งว่าอัน
ถ่ายรูปมาเบิ่งได้เด้อ
เออถ่ายรูปมา
นี่
นี่ดอกอันนี้ปลูกจังได๋กับบ่ได้ตายเบิดดอกซอนปลาเออคือหลังงามแต่ว่า
คือบอกว่ามาจบกันสามสาย
โอ้คืองามแต่ว่า
แสดงว่า
พอดีแท้
โอ้สามเหลี่ยมทองคำตัว
เออ
แสดงว่าเขาจะเฮ็ดเป็นของนั้นให้กู
อืม
อยู่ในคือว่าบ่มี
ก็สั่ง
มาเถอะนี่
ห้ามทิมขยะลงน้ำภาษาลาวาไหน
เออ
ห้ามทิมห้ามทิมเนี่ย
ตะกี้ว่าบ่มีหม่อง
ห้ามทิมขี้เงี้ยลงน้ำถึงที่พักแล้วครับ ตอนนี้ลง ใครๆก็ด้านด้นมานะครับ เมืองเฟืองที่ รีสอร์ทแม่น้ำสามสายตรงนี้นะครับ
อยากได้ไปไว้ที่บ้าน